เคยได้ยินเด็กวัยรุ่นคุยกันว่าอยากตัดมดลูกทิ้งเพราะว่ารำคาญประจำเดือนเขาจะทำได้จริงไหมและจะมีผลต่อร่างกายยังไง
อืม อืม
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ 3 กล่อง เหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223
ถ้าเราบอกว่ามดลูกมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ส่วนหนึ่งมดลูกเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงคือเรามีประจำเดือน แต่ถ้าเราบอกเราไม่อยากมีประจำเดือน
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเดี๋ยวขอเก็บตรงกรณีที่เราไม่อยากมีประจำเดือนก่อน
<chuckles> ค่ะ
แต่ถ้าเราบอกว่า คุณหมอตัดมดลูกทิ้งเลยได้ไหมคะอะไรเงี้ย คุณหมอว่าคงไม่มีคุณหมอท่านใดไม่มีหมอสูคนไหนที่จะตัดมดลูกให้
อืม
โดยที่ไม่มีข้อบ่งชี้
ค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าไม่มีปัญหาเลยเลย ดิฉันตัดมดลูกไปดิฉันไม่อยากมีประจำเดือน หรือคุณหมอดิฉันกลัวมะเร็งปากมดลูกกลัวมะเร็งโพรงมดลูก ตัดมดลูกไปเลยค่ะคุณหมออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คงไม่มีสูติแพทย์ท่านใดที่จะทำการผ่าตัดให้ เพราะว่ามันไม่มีข้อบ่งชี้แล้วก็ไม่มีเหตุไม่มีผลที่จะทำ แต่ถ้าเราบอกว่าไม่อยากมีประจำเดือน
ค่ะ
มันมีตั้งหลายอย่างที่ทำให้เราไม่มีประจำเดือนก็ได้ เราก็ต้องดูเรื่องของอายุด้วย
อืม
ถ้าเราบอกว่าเรามีลูกพอแล้ว เราอยู่ในวัยกลางคนแล้ว งั้นเราก็ฉีดยาคุม หรือไม่งั้นเราก็จะใส่ห่วงอนามัยที่เป็นชนิดที่มีฮอร์โมนค่ะ
ค่ะ
หรือเราก็จะใช้ยาฝังที่บริเวณท้องแขน
อา
อันนี้ก็ทำให้เราไม่มีประจำเดือนก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นวัยรุ่น แล้วบอกว่าไม่อยากมีประจำเดือนเลยค่ะคุณหมอ ถ้าเป็นวัยรุ่นอายุน้อยๆแล้วยังไม่มีเพศสัมพันธ์ ยังไม่มีลูก ก็คงไม่มีใครที่จะให้ยา
<chuckles> ใช
ชนิดที่เป็นห่วงอนามัยที่มีฮอร์โมนค่ะ
่ค่ะ
คุณหมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของประจำเดือนนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติ
เนาะ
เป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะ มันให้ความเป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ
มันให้ความเป็นผู้หญิงอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์แข็งแรงของสุขภาพเราได้ด้วยเนาะสำหรับผู้หญิงน่ะน้องๆวัยรุ่นอืม
ถูกต้อง เป็น คุณตังพูดถูกค่ะ เป็นดัชนีชี้วัดในเรื่องของสุขภาพทางเพศ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเพศแบบเซ็กนะ เป็นสุขภาพทางเพศว่าฮอร์โมนในร่างกายเราสมบูรณ์ไหม มดลูกเราเป็นอย่างไร รังไข่เราเป็นอย่างไร แล้วเรามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของประจำเดือนเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นตัวชี้วัดในการที่จะบ่งบอกถึงสุขภาพทางเพศของเราด้วยค่ะ
ค่ะ